สวัสดีครับ มื้อนี้มาอยู่สวนคือเก่าครับ สวนนาซำอินทผลัม อยู่บ้านโนนกกคา อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ใกล้กับบ้านสำใหญ่ครับ เสียงหอกระจายข่าวบ้านสำใหญ่ประกาศอยู่ วันนี้ก็มาห่อจั่นครับ ห่อจั่นที่เหลือจากการห่อครั้งแล้วบ่ได้ห่อหมดนะครับ ส่วนนี้ก็เหลืออยู่สองจั่นที่บ่ได้ห่อ นี่คือขนาดของลูกอินทผลัม นี่จั่นน้อยเพิ่งโน้มลงมา จั่นที่ผสมทีหลัง ก็สิเลาะห่อตามจั่นที่เหลือเลยครับมื้อนี้ เดินสำรวจเบิ่งก่อน ต้นนี้ห่อแล้ว หมดแล้ว 2/2 ก็หมดแล้ว ต้นนี้ไม้ค้ำไว้ <laughs> ลมพัด 3/3 ยังสองจั่น 3/4 ยังสองจั่น 4/4 4/4 ยังสามจั่น 4/5 ก็ยังหนึ่งจั่น แถวที่ 5 ห่อหมดแล้ว แถวที่ 6 6/5 ยังบ่ได้ห่อจักจั่น โอ้ ตัวนี้ต้องมาห่อให้หมด ถัดจากนี้ไปส่วนมากห่อหมดแล้วครับ จำได้ว่าห่อหมดแล้ว ห่อจั่นครับ ห่อจั่นนี้ <coughs> ใส่กระดาษ ขนาด 90 คูณ 100 เป็นถุงออละ ยี่ห้อออละ อีกต้นที่หนึ่งครับ ต้นแรกเลยต้นนี้ ที่เข้ามาสวนก็เจอต้นนี้ ปีที่แล้ว คนมาเยี่ยมสวนมาหยังก็มาถ่ายรูปต้นนี้แหละครับ คนที่บ่อยากย่างไกล แล้วก็ให้ผลผลิตดีครับ ลูกใหญ่รสหวาน อยู่ใกล้เป็นต้นแรกแล้วก็ได้น้ำดีครับ วิธีห่อจั่นของสวนของผมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีสายยางยืดรัดถุงที่รวบไว้กับก้านจั่นให้แน่น กันน้ำซึมเข้าเวลาฝนตกครับ มัดข้างล่างไว้พร้อม เสร็จแล้วครับ นี่เปิดถุงเบิ่งครับ เปิดถุงเบิ่ง ถุงนี้ห่อไว้แต่แรกๆ แล้ว จั่นนี่ผสมวันที่ 22 เดือน 2 มีลูกร่วงครับ ลูกร่วงลงมา วันที่ 22 เดือน 2 22 กุมภา แก่สุกได้กินแค่ 22 กรกฎาครับ 22 กรกฎา นี่คือลูกที่ห่อไว้ ผิวเริ่มดี ขนาดหัวแม่มือ หัวแม่มือ สิสุกในวันที่ 22 กรกฎาครับ ผสม 22 กุมภา 5 เดือน 5 เดือนนี้สุก คือขายให้ลูกค้าได้ชิมได้ แต่เริ่มเข้าสีเหลืองแล้วครับ พอเริ่มเข้าสีเหลืองก็สิมีรสหวาน ชิมได้ จั่นนี้ก็สิตกอยู่ประมาณ 3 โลถึง 4 โลครับ 3 โล 4 โล 4 โลนี่บ่ขาดครับ 4 กิโล เอาห่อไว้คือเก่า ก็สิเที่ยวเปิดเที่ยวห่ออยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ครับ อันอินทผลัม เพราะลูกที่หล่นลงมา ลูกที่หล่นลงมาจากขวน ถ้าโดนไปมันสิเป็นเชื้อรา เชื้อราก็สิลามเข้าไปในหมู่ใหญ่มันนี่ครับ นี่ฝนยังบ่ตกแท้ ถ้าฝนตกก็สิเชื้อรามีความชื้นก็สิเกิดง่ายขึ้นครับ ชุดทำงานมื้อนี้ครับ ชุดทำงานมื้อนี้ อยู่ในนี้เป็นถุงกระดาษครับ นี่เป็นยางรัด นี่เป็นเคียวแมงกานิสสางหญ้า ตัดก้าน ห่อจั่นอินทผลัมครับ ห่อจั่นครับ ห่อจั่น สองจั่น ห่อจั่นนี้ก่อน ต้นที่ 6/5 บ่ได้ห่อจักจั่น ผ่านไป 6/5 นี้ปีที่แล้วบ่ออกจั่นครับ ปีนี้ออกมาแปดจั่น แปดจั่น ตัดออกจั่นนึง จั่นน้อยแล้วก็โน้มยาก เป็นต้นที่เอียงครับ ต้นนี้บ่ขึ้นตรง จั่นไปทางเอียงก็เลยงุ้มยาก หาก้านลงลำบาก ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วครับ พยากรณ์อากาศว่าฝนสิเริ่มตก สังเกตเห็นมดตัวหนึ่งเคลื่อนไหว มดฝูงหนึ่งเคลื่อนไหวผิดปกติ มดขนไข่ ขนอันนั้นเนี่ย มันรับรู้ได้ถึงฝนที่ตก จักหน้อยนี่อาจสิมาฝน 2 มื้อ 3 มื้อก็น่า จั่นนี่ครับบัดนี้ แกะยางรัดจั่น สายจั่นออก เอาไว้มัดก้นถุง อายุ 4 ปีออกลูกก็ถือว่าต้นสูงแน่อยู่ครับ แต่ถ้า 3 ปีนี่ออกลูก ต้นสิต่ำเตี้ยต้นน้อยกว่านี้ ปีที่แล้วบ่ออก จั่นบ่ออกลูกก็คือต้นน้อย ต้นใหญ่ช้า มาใหญ่มาพร้อม 4 ปี 4 ปีค่อยออก ถ้าน้อยหลายออกจั่นมาก็บ่สมบูรณ์ครับ บ่มีอาหารสำรองหลาย เลี้ยงลูกบ่ดี จั่นอยู่ต่ำก็มีโอกาสติดลงดิน เพราะว่าลูกอินทผลัมมันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็สิหนัก ก็สิลงดินเรื่อยๆ ถ้าติดดินแล้วก็เกิดปัญหาครับนะ ฝนตกมากระดาษเปียก เกิดเชื้อรา สูงจากพื้นขนาดนี้ก็อาจจะได้หาไม้มาค้ำไว้ ว่าเบิ่งแล้ว จันทร์ลูกน้ำหนักขนาด 4 กิโลนี่ก็จะดึงก้านจันทร์ลงหลายอยู่ เสร็จแล้วครับ สองจัน จันนี้สวยนะครับ ได้ 4 กิโล 4 กิโลกว่าๆ ถึง 5 กิโลครับ ผสมวันที่ 7 เดือน 3 เดือนมีนา วันที่ 7 สิงหา ได้ครบ 5 ปี เป็นครบ 5 เดือน 5 ปี มันจะได้ 5 ปี ตัว 5 ปีก็รอโดนพวกกรรมการ ผสมแล้วนับไปเลยครับ 5 เดือน อินทผลัมนี่สุกกินได้ ขายได้นะ ถ้าก่อนหน้านั้นก็กินได้อยู่ แต่ว่าถ้าขายไปอาจสิบ่แก่เต็มที่ อาจสิบ่ ความหวานบ่ได้เต็มที่ ผู้กินก็สิบ่ติดใจ คือบ่แซ่บเต็มที่มันนะครับ ถ้าอายุเต็มแล้ว ก็สิความหวานได้เต็มที่ ถ้าเกินไปหั้นได้จักหน้อยครับ 10 กว่ามื้ออยู่ เกิน 5 เดือนไป ยิ่งหวานยิ่งโดนยิ่งฉ่ำ แต่ถ้าส่งทางไกล หน่วยที่สุกหลายๆ ก็มีโอกาสสุกเพิ่มระหว่างเดินทาง ก็จะไปลักษณะเป็นสุกเกินนะครับ ลูกค้าบ่เคยกินก็ว่ามันเน่า แต่บ่ทันเน่าเด้ครับ มันสุก สุกนี่มันจะออกเป็นสี เปลือกก็เป็นสีดำ เนื้อนี่ยุ่ยๆ เลยครับ กินได้หวานได้ กินเนี่ยรสหวาน แต่คนที่บ่ฮู้จักว่ามันเน่า <laughs> ตำหนิเจ้าของสวน การขายส่งทางออนไลน์ครับ ปัญหา เสร็จแล้วครับ ต้นที่ 17/11 ติดคลองติดแดน ท้ายสวน อยู่มุมสวนเลยตัวนี้ 17/11 มัดบ่ได้ ลมพัดเย็นอยู่ครับ ช่วงมีแดดแต่ว่ามีลม มัดก้นถุงไว้ อีกจันหนึ่งครับ แถวที่มี 11 ต้นนี่ก็มีอยู่ห้าแถว ก็สิลดหลั่นกันลงไป หมดกว้างตอนนี้ครับ ที่ ก้นถุง เสร็จแล้วครับ สองจั่น จั่นที่สามห่ออยู่ข้างนี้ครับ ห่อจั่นที่ลูกใหญ่ก่อน ลูกน้อยค่อยพิจารณาทีหลัง จับกลางไว้ ติดใบ เข้าทางขวาก่อน ซ้ายเข้า กันเข้าทีละนิด กำรวบ ยางยืดมัด เขียนล้อม เอาให้แน่นเลยครับเนี่ย ให้แน่นเพื่อกันน้ำซึมเข้าเวลาฝนตก รัดข้างล่างก็เสร็จ เสร็จแล้วครับ นั่งพักอยู่ใต้ฮ่มต้นกล้วยครับ นั่งพักกินน้ำกินมะม่วงก่อน ม่วงน้ำดอกไม้สุก เฮ็ดงานตอนเช้าบ่ได้กินข้าวกินหยังมาเทื่อ บ่กินอาหารนะครับ ถือม่วงมากินหน่วยหนึ่ง ม่วงสุกครับ หวานดี ม่วงน้ำดอกไม้ ปลูกอยู่บ้านครับ ปลูกอยู่หน้าบ้านเลย อยู่สวนนี่ก็ปลูกสองต้น แต่ว่าแต่ละปีก็หญ้าขึ้นคุมแล้วก็บ่ได้น้ำ ยังบ่ทันใหญ่ครับ เพราะถ้าตอนกินสุกแล้ว มะม่วงน้ำดอกไม้นี่สิกินดีกว่าหมู่ครับ สำหรับผม ก่อนอื่นก็มีฟ้าลั่น เขียวเสวยครับ อยู่บ้าน ฟ้าลั่นก็จะหวานจืดกว่านี้หน่อยนึง เขียวเสวยก็หวาน หวานแต่บ่มีรสเปรี้ยวปนนะครับ มักไอ้น้ำดอกไม้ที่มีรสเปรี้ยวปนอยู่หน่อยนึง ข้าวเหนียวมะม่วง มันก็ใส่มะม่วงอันนี้ครับ ใส่มะม่วงน้ำดอกไม้ ข้าวเหนียวมะม่วง หมดจากตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงสามฤดูครับ โชคอนันต์ โชคอนันต์ก็ห่อไว้หลายหน่วย กินหลังจากที่มะม่วงฟ้าลั่นเขียวเสวย น้ำดอกไม้ให้หมด ท้ายหมู่ก็จะเป็นเขียวใหญ่ครับ เขียวใหญ่หน่วยใหญ่ๆ สุกทีหลังหมู่ มื้อนี้ก็เลิกงานแล้วครับ กลับบ้านแล้ว ห่อจั่นอินทผลัมครับมื้อนี้ อันนี้ห่อแต่ก่อน มื้อนี้ห่อช่วงท้ายสวน ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชม พบกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ